เราก็กำลังจะเดินทางไปสเปนเหมือนกันนะคะ แต่การเดินทางของเราเนี่ยเป็นการเดินทาง ด้วยเรือสำราญ แล้วเราไม่ได้ไปสเปนที่เดียวเนาะ เราไปอังกฤษไปสเปนไปโปรตุเกสด้วย แต่ว่าไม่ต้องกังวลนะ จะไม่มีใครมาไล่ <laughs> ไม่มีใครมาถือปืนฉีดน้ำไล่เราหรอกนะคะ เอ่อ เพราะว่าเราไปหลายประเทศนะคะ เรียกว่าสามประเทศนี้น่าจะเป็นทริปตามรอยนักสำรวจโลก แล้วก็เป็นสามประเทศนี้เป็นมหาอำนาจในยุคล่าอาณานิคมด้วยนะคะ ก็เราน่าจะได้ไปดูว่าความเจริญรุ่งเรืองของเขาเนี่ยเป็นยังไง เราไปสามประเทศไปอังกฤษไปสเปน แล้วก็ไปโปรตุเกส เราไปที่ลอนดอนค่ะ ไปลอนดอนเราก็ไปดูแลนด์มาร์คสำคัญของลอนดอนนะคะ เป็นมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ มีพระราชวังบักกิงแฮมนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นไฮไลท์สำคัญก็คือเราไปล่องเรือค่ะ เรือสำราญที่ว่าเนี่ยคือเรือ Anthem of the Sea เป็นเรือในตระกูล Quantum Class ของสายเรือเอ่อ Royal Caribbean International นะคะ เรือสำราญลำนี้ใหญ่โตมโหฬารอลังการและครบครันมากนะคะ สามารถรองรับผู้โดยสารได้สูงสุด สี่พันเก้าร้อย คนน่ะ คือเรียกว่าคนเกือบ ห้าพัน คน ไปอยู่บนนั้นนี่ยังไม่นับรวมลูกเรือนะคะ แล้วก็มีห้องพักทั้งหมด สองพันเก้าสิบ ห้อง บนเรือมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน และก็นอกจากสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วเนี่ยที่เป็นไฮไลท์มากๆก็คือมีเครื่องเล่นค่ะ เรียกว่า North Star เป็นกระเช้าลอยฟ้าชมวิวได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา มีเครื่องเล่น เอ่อ เครื่องเล่นดิ่งพระสุธาจำลองอ่ะ มันอยู่บนเรือสำราญด้วยอ่ะ แล้วก็มี Bionic Bar เป็นหุ่นยนต์บาร์เทนเดอร์ คอยทำหน้าที่ชงเครื่องดื่มให้กับพวกเราได้ดื่มกันทั้งวันนะคะ เรียกว่าอยากจะดื่มเมื่อไหร่เนี่ย ไม่มีพัก อยากจะกินตอนไหนเนี่ยหุ่นยนต์เนี้ยมันทำค็อกเทลให้เราได้ตลอดเวลาเลย เป็นเทคโนโลยีสุดล้ำบนเรือสำราญเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็มีโซนถนนสายช้อปปิ้ง สองชั้นด้วยกัน เป็นสินค้าปลอดภาษีสินค้าแบรนด์เนมก็ไปช้อปปิ้งกันบนเรือได้ หรือว่าร้านอาหารมีถึง สิบแปด แห่งด้วยกันนะคะ มีทั้งร้านอาหารหลักๆ และก็ร้านห้องอาหารพิเศษ ซึ่งก็เป็นเรือสำราญขนาดยักษ์อะค่ะที่เราจะไปใช้ชีวิตกันอยู่บนเรือ แล้วก็เรือเนี่ยก็จะล่องไปนะคะ พาทุกท่านเนี่ยไปเที่ยวยังที่ต่างๆ ไปยังเมืองบิโก้นะคะ เป็นเมืองที่ตั้งอยู่ทิศเหนือของสเปนค่ะ เป็นที่รู้จักกันในนามของอุตสาหกรรมประมง เป็นเมืองที่มีประชากรมากที่สุดในแคว้นกาลิเซีย และมากเป็นอันดับ สิบสี่ ของประเทศ แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายทีเดียวนะคะ แล้วก็ไฮไลท์อย่างเช่นจะพาไปท่าเรือลิสบอนของประเทศโปรตุเกส นี่อยากจะแนะนำนิดนึงนะคะ ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ว่าทำไม โปรตุเกสถึงกลายเป็น ถึงกลายเป็นประเทศที่มีความเจริญรุ่งเรืองท่าเรือลิสบอนทำไมถึงเจริญรุ่งเรืองแบบนี้เนี่ยอยากให้ติดตามรายการ Top of the World ทาง Top News ในวันอาทิตย์นี้นะคะเพราะว่า อาทิตย์นี้พี่แม็กซ์เทเกิงสมทรัพย์ จะพาเราไปดูแผนที่เลยว่าต้นเหตุที่มาที่ไปที่ทำให้เมืองลิสบอนกลายเป็นท่าเรือที่มีความสำคัญและก็กลายอยู่ดีๆก็ไม่ใช่อยู่ดีๆเขาก็กลายเป็นประเทศมหาอำนาจได้เลยอะเพราะอะไรก็รอติดตามกันแล้วกันนะคะจากรายการ Top of the World นะเมืองลิสบอนเนี่ยเป็นเมืองหลวงแล้วก็เมืองที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของโปรตุเกสนะคะมีฐานะเป็นเมืองท่าที่สำคัญของประเทศมีท่าเรือธรรมชาติที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยทีเดียวค่ะแล้วก็เราก็เดินทางกันไปหลายที่จริงๆนะคะก็ถ้าหากว่าใครสนใจนะคะก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดได้นะคะจากที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือว่า ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ ค่ะอังกฤษสเปนโปรตุเกสเราจะเดินทางกันวันที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดตุลาคมนี้สิบเอ็ดวันเก้าคืนค่ะส่วนใหญ่แล้วไปอยู่บนเรือสำราญแบบอิ่มหนำสำราญเลยทีเดียวนะคะแบบฉ่ำๆเลยค่ะไปใช้ชีวิตกันอยู่บนเรือสำราญแล้วก็หลังจากนั้นก็พอถึงเวลาเขาก็จะพาไปเทียบท่าที่เมืองสำคัญสำคัญต่างๆนะคะแล้วก็ขึ้นไปเที่ยวกันแล้วก็กลับมาอยู่บนเรือใช้สิ่งอำนวยความสะดวกให้คุ้มค่าที่สุดกับเรือสำราญลำใหญ่ลำนี้นะคะ